ตอนที่ห้าร้อยสามสิบหกสาส์นท้าทาย ผู้คนในหมู่บ้านต่างเตรียมการมาอย่างดีเพื่อการโจมตีครั้งนี้โอหยางฮัวเป็นผู้นำอยู่กลุ่มหนึ่ง ชือซานนำกลุ่มสองและชาวบ้านคนอื่นที่ผ่านระดับสามด้วยเป็นผู้นำกลุ่มสุดท้าย หลังผ่านไปครึ่งเดือนมีเพียงกลุ่มของชือซานเท่านั้นที่ไม่กลับมา แม้จะมีจำนวนผู้เสียชีวิตอยู่บางส่วนแต่รางวัลแต่ละคนถือว่าดีเยี่ยม อย่างไรก็ตามเพราะกลุ่มของชือซานไม่กลับมาจึงเกิดข้อสงสัยขึ้นในใจทุกคน หวังหลินสีหน้าเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสามวันต่อมาปรากฏก้อนเมฆสีดำด้านนอกหุบเขา หากมองใกล้ๆแล้วจะเห็นได้ว่ามันคือสิงโตมีปีก แม้จะไม่มีอาการบาดเจ็บบนร่างกายมันกลับอ่อนแอมาก ทุกชั่วขณะจะเปลี่ยนกลับเป็นก้อนเมฆดำและกลับคืนร่างเดิมมันคล้ายกำลังแตกดับ มีคนผู้หนึ่งนอนอยู่บนหลังของมันอย่างแน่นิ่งและเต็มไปด้วยรอยบาดแผล อีกทั้งยังหน้าตาประหลาดเส้นสีแดงกำลังเคลื่อนไหวข้างในตัวเขาคล้ายกับปรสิต สิงโตวิญญาณหลักรีบกลับมาหาหุบเขาอย่างเร่งรีบ ยิ่งมันเข้ามาใกล้ขึ้นพลันมีหลายคนปรากฏตัวนำธงวิญญาณของตนออกมา และนำวิญญาณเป็นอาหารให้เจ้าสิงโตทำให้พลังงานของมันเพิ่มขึ้นทันที หลังเห็นสิงโต แทบทุกคนจดจำได้ทันทีว่านี่เป็นสิงโตของฉือซานและคนที่อยู่บนหลังของมันคือฉือซานเป็นแน่แท้ สิงโตวิญญาณเข้ามาในหุบเขามันร้องคร่ำครวญจากนั้นแตกกระจายเป็นละอองแสงสีดำ และกำลังแตกสลาย ขณะนั้นน้ำเสียงเยือกเย็นแห่งหนึ่งดังก้องในหุบเขา ควบแน่นวิญญาณ สิ้นคำละอองแสงสีดำเปล่งประกายสว่างและควบแน่นกลับเข้าหากันอย่างรวดเร็ว พริบตาเดียวมันกลับคืนเป็นปกติชาวบ้านทั้งหมดเผยใบหน้าเคารพยิ่งและเปิดทางให้ หวังหลินเดินผ่านพร้อมกันมือไพล่หลัง หลังจากสิงโตวิญญาณหลักเห็นหวังหลินมันเริ่มร้องคร่ำครวญราวกับถูกทำร้ายแสนสาหัส หวังหลินชี้นิ้วออกไปเจ้าสิงโตร้องและพุ่งเข้าหานิ้วของหวังหลิน ท้ายที่สุดมันเลือนหายไปบนนิ้วและรอยรูปสิงโตปรากฏบนปลายนิ้วหวงหลิน ผู้คนโดยรอบต่างเคยเห็นหวังหลินควบคุมดวงวิญญาณจึงไม่มีใครตกใจเลยและทั้งหมดก้มศีรษะลงอย่างเชื่อฟัง หวังหลินเดินเข้าไปทีละก้าวจนมาถึงชือซานเมื่อก้มศีรษะเข้ามองใบหน้าหวังหลินจึงมืดมน เขาเห็นเส้นสีแดงกำลังเคลื่อนไหวคล้ายกับมังกรท่องผ่านร่างกายใบหน้าชือซานซีดเผือดและไม่มีลมหายใจ หวังหลินคุกเข่าลงและกดนิ้วลงบนหน้าอกชือซานเบาๆเสียงบาดลึกพลันออกมาจากร่างกายและในเวลาเดียวกันเส้นสีแดงก็พุ่งออกมา จากจุดที่หวังหลินกดไปพร้อมกับพุ่งใส่เขาตรงๆสายตาหวังหลินเปลี่ยนเป็นเย็นชาและพลังล่องหนสายหนึ่งปรากฏรอบร่างกาย เกิดเสียงดังสนั่นราวกับเส้นสีแดงกระทบเข้ากับแผ่นเหล็กและถูกบังคับให้กระดอนกลับ ชั่วขณะนั้นหวังหลินขยับฝ่ามือและจับเส้นสีแดงเอาไว้ได้ เพียงดึงหนึ่งครั้งจึงเกิดเสียงร้องและเส้นสีแดงถูกดึงออกจากร่างฉือซานทันที เส้นสีแดงนี้ยาวมากกว่าสิบฟุตและเคลื่อนไหวไปรอบๆคล้ายกับอสรพิษ อีกฝั่งหนึ่งเคลื่อนเข้าหาหวังหลินแต่ถูกหยุดไว้ได้อีกครา สายตาเย็นชาหวังหลินเพิ่มพูนขึ้นและพลังปราณสวรรค์ในร่างพรั่งพรูอย่างบ้าคลั่ง เขาบิดมือรุนแรงจนเกิดเสียงดังป๊อกเส้นสีแดงแตกสลายกลายเป็นฝุ่นผงในเวลาสามลมหายใจ หลังจากเส้นสีแดงหายไปใบหน้าฉือซานค่อยๆกลับมาสีแดง แม้จะยังอ่อนแอมากแต่ถือว่ารอดชีวิตแล้วอย่างไรก็ตามสีหน้าหวังหลินยิ่งมืดดำขึ้น เขาสามารถบอกได้ทันทีว่าฉือซานเสียชีวิตแล้ว ปราณปีศาจสามดาวของฉือซานที่รวบรวมจากการฝึกฝนวิชาปลอมวิญญาณได้สูญสิ้นไปหมด หากเป็นแค่กรณีนี้ก็คงดีแต่เส้นชีพจรบนร่างกายของเขาแตกสลายและธงวิญญาณถูกขโมยไป อีกฝั่งกระทำการอย่างโหดเหี้ยมแต่ไม่ได้ฆ่าเขา พวกมันปล่อยสิงโตของฉือซานกลับมาแทนนั่นหมายความว่าคนอีกฝั่งมีจุดประสงค์อื่นอย่างชัดเจน ดวงตาหวังหลินสว่างไสวและชี้นิ้วไปที่หน้าผากฉือซานผลึกปีศาจในร่างกายหวังหลินกระตุ้นขึ้น และเส้นปราณปีศาจเส้นหนึ่งเข้าสู่หน้าผากฉือซาน ร่างฉือซานสั่นเทาจากนั้นลืมตาขึ้นทันทีและเห็นหวังหลิน มันต้องการทำความเคารพแต่พบว่าขยับไม่ได้และเกิดความเจ็บปวดแล่นผ่านร่างกายราวกับคลื่นทะเล ฉือซานพยายามอ้าปากในสถานะปัจจุบันเขาพลันเรียกร้องหวังหลินในใจมาตลอดอาจารย์ สายตาหวังหลินสว่างขึ้นแต่ไม่ได้กล่าวอะไร ระหว่างทางกลับเราพบกับเผ่าใหญ่แห่งหนึ่งเราพยายามอ้อมไปแต่พวกมันยังโจมตีเรา มีชายชุดขาวคนหนึ่งที่นำธงวิญญาณของข้าไปและปลูกปีศาจข้างในตัวข้า เขาทิ้งข้อความให้ข้าไว้ว่าหากอยากได้ธงวิญญาณคืนก็หาเขาให้เจอ หวังหลินพยักหน้าจากนั้นยกนิ้วขึ้นร่างฉือซานสั่นเทาชั่วขณะก่อนจะสลบอีกครั้ง พาเขาไปพักผ่อนเมื่อกล่าวเสร็จพลันก้าวออกและเลือนหายไป คนในเผ่ารอบๆพาร่างฉือซานออกไปอย่างรวดเร็วและมีคนดูแล หลังจากหวังหลินออกมาเขาเคลื่อนร่างออกไปไกลราวกับสายฟ้าสีหน้ามืดมนและสายตาเยือกเย็น เดิมทีฉือซานออกไปโจมตีเผ่าอื่นหากล้มเหลวและตายไปหวังหลินคงไม่สนใจใยดี ชีวิตและความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและสำหรับคนที่ฝึกฝนเขตแดนแห่งความตาย และชีวิตแล้วหวังหลินถือว่าชัดเจนในเรื่องนี้อย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามไม่ใช่กรณีนี้ฉือซานอยู่ระหว่างทางกลับทอว่ากลับผ่านไปเจอเผ่าพันธุ์อื่นและถูกโจมตี ศัตรูไม่ได้สังหารแต่ปลูกปีศาจไว้ในร่างกายเขา หากเป็นเช่นนั้นคงเป็นบทเรียนอย่างดีแต่พวกเขายังทำลายเส้นชีพจร และกล่าวไว้ว่าหากต้องการธงวิญญาณคืนก็ต้องไปหาพวกเขาให้เจอ เป็นผลให้ความหมายเปลี่ยนไปนี่คือการยั่วยุหรือกล่าวอีกมุมได้ว่าเป็นสารท้าทาย ฉือซานกลายเป็นสารท้าทายของคนอื่น เมื่อถูกส่งสารท้าทายมาเช่นนี้หวังหลินอยากเห็นจริงๆว่าคนเช่นไรที่อาศัยอยู่ในเผ่าที่กล้าท้าทายเขา หวังหลินเป็นคนฉลาดหลักแหลม หากระดับบ่มเพาะของคนผู้นี้สูงส่งมากกว่าเขาหวังหลินเพียงแค่หันหัวกลับไปในหมู่บ้าน หาทางรักษาชือซานและเพียงแค่หลบเลี่ยงเผ่านี้ แม้จะมีความเป็นไปได้ในเรื่องนี้มันก็ต่ำมาก จากวิชาที่หวังหลินเห็นบนตัวฉือซานคนผู้นี้ระดับราวๆขั้นตัดวิญญาณเท่านั้น เมื่อคิดเช่นนี้ได้เขาพ่นลมหายใจเย็นออกมาและเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วข้ามผ่านท้องฟ้าราวกับอุกกาบาต เผ่าวารีสวรรค์อาศัยอยู่ในพื้นที่กว้างใหญ่ทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของดินแดนวิญญาณปีศาจ มีพื้นที่ราบล้อมรอบบริเวณและเดิมทีไม่ใช่สถานที่ใช้สำหรับอยู่อาศัยแต่กลับมีค่ายกลโบราณตั้งอยู่ที่นี่ ค่ายกลนี้ทรงพลังอย่างยิ่งเมื่อมันเปิดทุกสิ่งทุกอย่างภายในรัศมีห้าลี้จะปลอดภัย แม้ระหว่างคืนวิญญาณปีศาจมันก็ยังปลอดภัยข้างในอย่างสมบูรณ์ กุญแจสำคัญสำหรับเผ่าพันธุ์ในดินแดนวิญญาณปีศาจ เพื่อเอาตัวรอดนั่นก็คือไม่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาต้องหาค่ายกลเพื่อปกป้องตัวเอง ในดินแดนวิญญาณปีศาจมีค่ายกลแบบนี้หลายแห่งแต่มีไม่มากนักที่สามารถปกคลุมรัฐมีห้าลี้ได้ ยิ่งสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างใหญ่ค่ายกลก็ยิ่งแข็งแกร่ง นั่นหมายความว่าเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในนี้ก็จะได้รับการเติบโตที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นในหุบเขานั้นเพียงแค่ขนาดใหญ่ ดังนั้นเมื่อประชากรมีจำนวนถึงจุดหนึ่งจะไม่สามารถรับคนใหม่เพิ่มขึ้นได้ แต่ค่ายกลบนพื้นที่ราบมีความกว้างถึงห้าลี้ดังนั้นจึงมีประชากรสามารถอาศัยได้มากขึ้น ชายชราสองคนนั่งอยู่ข้างในบ้านธรรมดาหลังหนึ่งในเผ่าวารีสวรรค์ หนึ่งในนั้นสวมชุดสีเทาและอีกคนสวมชุดสีขาวระหว่างทั้งสองมีชุดชาสีม่วงตั้งอยู่บนโต๊ะ ชายชราชุดขาวหยิบถ้วยชาขึ้นมาดื่มของทั้งหมดที่คนต่างถิ่นนำมา มีเพียงแค่ชุดชานี้เท่านั้นที่เหมาะกับรสชาติของข้าชายชราชุดเทาหยิบถ้วยชาขึ้นมาดื่มเช่นกัน เมื่อไหร่ท่านจะกลับ ชายชราชุดขาวครุ่นคิดเล็กน้อยและเอ่ยออกมาพรุ่งนี้ข้าไม่สามารถจากเมืองปีศาจโบราณได้นานเกินไป ข้าพักอยู่ที่นี่หนึ่งเดือนแล้วเพื่อมาเยี่ยมบ้านหากข้าพักอยู่นานกว่านี้คงยากนักที่จะอธิบายให้แม่ทัพปีกซ้ายฟัง ชายชราชุดเทาพยักหน้าและเอ่ยขึ้นเจ้าทำร้ายศิษย์คนอื่นให้บาดเจ็บและนำธงประหลาดนั้นมา หากพวกเขามาหาข้าจะทำอย่างไรเล่า ชายชราชุดขาวดวงตาสว่างวาบและเอ่ยขึ้น หมายความว่าอย่างไรว่าเจ้าควรจะทำอะไรแค่ใช้ค่ายกลสังหารเขาก็ได้แล้ว ชายชราชุดเทาขมวดคิ้วและเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดคนพวกนั้นไม่ใช่คนธรรมดา ส่วนใหญ่มีพลังปราณปีศาจหนึ่งดาวและทั้งหมดเรียนรู้วิชาปีศาจโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้า ด้วยธงเล็กๆนั่นเขาสามารถควบคุมวิญญาณปีศาจให้โจมตีได้ ตอนแรกพวกมันกำลังอ้อมเราไปแต่เจ้ากลับสนใจธงผืนนั้นไม่เพียงแค่เจ้าสังหารพวกมันเพื่อเอาสมบัติมา แต่เจ้ากลับปล่อยหัวหน้ามันไปส่งสารท้าทายเพื่อล่อเบื้องหลังพวกมันออกมาสิ่งที่เจ้าทำมันเกินไป ชายชราชุดขาวหัวเราะร่าข้าเป็นกองเกียรติยศใต้แม่ทัพปีกซ้ายของเมืองปีศาจโบราณ การสังหารคนป่าเถื่อนไม่กี่คนจะมีค่าอันใดรวมถึงข้าสรุปได้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังพวกมันไม่ได้แข็งแกร่ง ทำไมเขาจะอยู่แถวนี้เล่าเขาควรจะไปเมืองปีศาจโบราณเพื่อได้ตำแหน่งที่ดีกว่าหากแข็งแกร่งจริง ข้าล่อเขามาที่นี่เพราะข้าอยากได้วิธีใช้ธงผืนนี้จากเขาหากเขามานั่นถือว่าเป็นเรื่องดี หากไม่มาข้าจะตามรอยที่ข้าทิ้งไว้บนเจ้าหนุ่มนั่นและขโมยเอา ชายชราชุดเทาถามขึ้นบทร่ายในใจเจ้าหนุ่มนั่นเป็นของปลอม ชายชราชุดขาวดวงตาสว่างขึ้นและเอ่ยด้วยน้ำเสียงชั่วร้าย มันไม่ใช่ของปลอมแต่มันไม่สมบูรณ์มันควรมีมากกว่านี้ ตอนที่ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ออกโรง ชายชราชุดเทาครุ่นคิดอย่างเงียบๆเขาไม่มีความคิดในการตามสหายในเผ่าไปเมืองปีศาจโบราณและได้ตำแหน่งที่นั่น หลังจากนั้นไม่นานขณะที่กำลังจะเอ่ยปากขึ้น พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนราวกับมีมังกรยักษ์ย้ายกำลังเคลื่อนตัวใต้พื้นดิน จากนั้นเสียงดังสนั่นออกมาจากพื้นที่ระยะห้าลี้ของเผ่า ชายชราชุดขาวใบหน้าจมลงและจากนั้นเดินออกจากห้องไป มีคนผู้หนึ่งลอยตัวกลางท้องฟ้าสวมชุดคลุมสีขาวพริ้วสวายกลางสายลม เส้นผมสีขาวพริ้วไปด้านหลังศีรษะจนเปล่งประกายมารร้ายออกมา เขาคือหวังหลินที่กำลังโกรธณตอนนี้ดวงตาหวังหลินเผยความเย็นชาพลังปราณสวรรค์ในร่างกายพรั่งพรูขณะลอยตัวกลางอากาศ เขาก้าวเท้าออกไปและเกิดเสียงคลื่นกระแทกดังกึกก้องทั่วบริเวณ พื้นที่กว้างห้าลี้ข้างใต้เขาเผยสัญญาณการล่มสลายเสียงร้องตกใจและหวาดกลัวออกมาจากด้านล่าง ทว่าขณะที่พื้นดินกำลังล่มสลายระลอกคลื่นสีเขียวพลันปรากฏจากพื้นที่กว้างห้าลี้แห่งนี้ พื้นดินเริ่มกลับคืนสู่ปกติและพลังรุนแรงสายหนึ่งพุ่งตรงมาที่หวังหลิน หวังหลินพ่นลมหายใจเย็นขณะยกนิ้วโป้งขวาขึ้นและกดลงไปเขาเพิ่มพูนพลังดัชนีแห่งความตายขึ้นจุดสูงสุด ดัชนีนี้ทำให้พื้นที่รอบๆปกคลุมด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย แม้กระทั่งท้องฟ้าก็มืดมัวและเผยอาการพังทลาย หวังหลินกดนิ้วโป้งลงไปต้านกับระลอกคลื่นกลางท้องฟ้า ระลอกคลื่นเริ่มโค้งทันทีและเคลื่อนตัวรอบหวังหลินราวเกิดทางแยกในแม่น้ำบังคับให้แบ่งออกเป็นสองข้าง หวังหลินตะโกนขึ้นพร้อมดวงตาเปล่งประกายทำลาย เพียงหนึ่งคำลำแสงสีดำเจิดจ้าออกมาจากนิ้วหวังหลิน ระลอกคลื่นล่มสลายทันทีและกระจายอย่างรวดเร็วจนกระทั่งระลอกคลื่นทั้งหมดกระจัดกระจายหายไป หวังหลินลอยตัวอยู่กลางท้องฟ้าและมองชนเผ่าเบื้องล่างอย่างเย็นชา ทุกคนภายในพื้นที่รัศมีห้าลี้ต่างเดินออกมาจากบ้านและเงยศีรษะขึ้นมองเขาด้วยความหวาดกลัว หวังหลินไม่ใช่คนที่ฆ่าใครโดยไม่ไตร่ตรองท่ามกลางคนเหล่านี้มีสองคนที่เขาให้ความสนใจ ทั้งสองคนต่างเป็นชายชราหนึ่งในนั้นสวมชุดสีเทาและอีกคนสวมชุดสีขาว ชั่วขณะนั้นจิตใจชายชราชุดเทารู้สึกขมขื่นอย่างมากและถอนหายใจด้วยความเศร้า ครั้งนี้พวกเขาก่อความยุ่งยากให้กับคนที่ไม่ควรยุ่งเกี่ยวด้วย สะท้อนกับความจริงที่ว่าเขาสามารถลบล้างการสะท้อนของค่ายกลด้วยนิ้วมือเดียว นั่นหมายความว่าระดับฝึกตนของเขาไม่อ่อนแอ ส่วนชายชราชุดขาวตกอยู่ในอาการตื่นตะลึงเขามองหวังหลินด้วยความไม่เชื่อสายตาตนเอง ทำไมคนแข็งแกร่งถึงปรากฏตัวในแดนป่าเถื่อนแห่งนี้ ระดับบ่มเพาะของเขาเทียบเคียงกับผู้อาวุโสในคฤหาสน์ท่านแม่ทัพข้ากลัวว่าข้าไม่อาจเปรียบได้ หวังหลินเผยสายตาเย็นชาใครที่ส่งสารท้าทายมาให้ข้าจงออกมาซะ แรกเริ่มน้ำเสียงส่งนิ่ง แต่เมื่อมันตกมาลงบนพื้นดินมันดังคำรามราวกับสายฟ้าแห่งสวรรค์ในพื้นที่รัศมีห้าลี้แห่งนี้ ชายชราชุดเทาใบหน้าซีดเผือดโดยสิ้นเชิงร่างกายโอนเอ็นและก้าวถอยหลัง จากนั้นโลหิตซึมออกมาจากมุมปากดวงตาตกใจถึงที่สุด ชายชราชุดขาวเกือบทนยืนอยู่ได้เขากัดฟันแน่นและตะโกน เจ้าเป็นใครข้าเป็นผู้ช่วยของท่านแม่ทัพปีกซ้ายในเมืองปีศาจโบราณ หวังหลินจรดสายตาไปที่เขาและกล่าวอย่างเย็นชา มันควรเป็นเจ้าข้าสามารถสัมผัสกลิ่นอายของธงวิญญาณบนตัวเจ้าได้จงตายซะ ชายชราชุดขาวจิตใจสั่นเทาขณะกัดฟันแน่นและเอ่ยออกมา ใช่แล้วข้าเป็นคนที่นำธงเล็กนั่นมาหากเจ้ามีความสามารถก็จงทำลายค่ายกลและมาเอามันไป หวังหลินมองเขาอย่างเฉยชาเจ้าคิดว่าค่ายกลนี้จะหยุดข้าได้อย่างนั้นหรือ หวังหลินสัมผัสกระเป๋าและขวานแยกสวรรค์ขนาดยักษ์ย้ายเรืองแสงสีดำปรากฏตัวกลางอากาศ ขณะที่ขวานยักษ์ย้ายนี้ปรากฏออกมา เสียงคำรามดังสนั่นออกมาจากฟากฟ้าและลูกแก้วสายฟ้าโผล่ล้อมรอบขวานเล่มนี้ รูม่านตาชายชราชุดขาวหรี่แคบลงและชายชุดเทาอุทานขึ้นคนต่างถิ่น หวังหลินคว้าขวานแยกสวรรค์ไว้ในมือและตวัดลงด้วยความเร็วปานสายฟ้า ปราณขวานยาวกว่าร้อยฟุตตกลงใส่ค่ายกลพร้อมกับลูกแก้วสายฟ้าหลายลูก พลันเกิดเสียงสนั่นหวั่นไหวจนผู้คนในหุบเขายังได้ยินเสียงนี้ชัดเจน หวังหลินไม่ได้หยุดลงเพียงแค่วัดครั้งเดียวเขากวัดแกว่งขวานลงต่อเนื่องบนค่ายกลราวกับเทพแห่งสงคราม ใบหน้าชายชราชุดขาวซีดเผือดโดยสิ้นเชิงและความเศร้าในใจเพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุด แสงสีเขียวกระพริบถี่รอบพื้นที่ห้าลี้ทุกครั้งที่ขวานตกลงไปแสงสีเขียวจะลบล้างพลังของขวาน และกระทั่งดูดซับบางส่วนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของค่ายกล เป็นผลให้มันเพิ่มการโคจรอย่างไร้สิ้นสุดค่ายกลนี้ไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าค่ายกลที่ล้อมรอบหุบเขา หลังอดทนอยู่หลายลมหายใจในที่สุดชายชราชุดขาวก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ท่าทางเขากลับมาดังเดิมขณะจ้องมองหวังหลินที่กำลังกวัดแกว่งขวานและเยาะเย้ย ค่ายกลที่นี่จะแตกเพียงเพราะเจ้าพูดว่าจะทำลายได้อย่างไร ชายชุดเทาข้างๆกันก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกเช่นกัน เขารู้สึกถึงพลังของค่ายกลอย่างชัดเจนและตอนนี้ดูเหมือนว่าคนต่างถิ่นจะไม่มีพลังพอทำลายมัน ท่าทางหวังหลินยังคงเฉยชาพลังของค่ายกลนี้เกินความคาดคิดของเขาหวังหลินถอยกลับไป และจ้องไปที่ค่ายกล ข้าไม่สามารถทำลายค่ายกลนี้ด้วยกำลังในเวลาอันสั้นได้ และแม้ข้าจะใช้กฎเกณฑ์ก็คงใช้เวลานานเพื่อศึกษามัน ชายชราชุดขาวหัวเราะราวกับเขาเห็นความกังวลของหวังหลินแม้เจ้าจะมีวิชาสวรรค์ ค่ายกลนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถทำลายได้ข้าแนะนำว่าเจ้าควรจะออกไปก่อนที่จะฉีกหน้าตัวเองมากกว่านี้ หวังหลินมองเขาด้วยสายตาเย็นชาแฝงอาการดูถูกจริงหรือ เช่นนั้นเขาโยนขวานออกไป คราวนี้เป้าหมายไม่ใช่ค่ายกลแต่เป็นปลายขอบของพื้นที่รัศมีห้าลี้ที่ค่ายกลครอบคลุม ขวานเคลื่อนไหวราวกับสายฟ้าและร่อนลงที่ปลายขอบค่ายกลทันทีจนเกิดเสียงดังสนั่น เพราะมันอยู่นอกค่ายกลขวานจึงสร้างหุบเขาลึกบนพื้นราวกับตัดผ่านเต้าหู้ หวังหลินขกมือขวาขึ้นชี้ไปที่พื้นและวาดเป็นวงกลม ขวานยักย้ายเคลื่อนไหวอยู่ใต้ดินอย่างรวดเร็วจนเกิดเสียงดังสนั่นภายใต้คำสั่งของหวังหลิน มันเคลื่อนไหวรอบค่ายกลและขุดเป็นวงกลมขนาดใหญ่รอบๆชายชราชุดขาวตกตะลึงราวกับไม่มั่นใจว่าคนต่างถิ่นกำลังทำอะไร หวังหลินสูดหายใจลึกสายตาเยือกเย็นพลันยกมือขึ้นและตะโกนยกขึ้น คำพูดนี้ราวกับสายฟ้าคำรามเมื่อออกมาจากปากหวังหลิน พลังลึกลับสายหนึ่งพลันล้อมรอบพื้นที่ที่ปกคลุมด้วยค่ายกลและเริ่มสั่นไหวรุนแรง หวังหลินตะโกนขึ้นอีกลอยขึ้นให้ข้าหวังหลินยกแขนขึ้นพร้อมกับเส้นเลือดบนแขนโป่งพองออกมา เสียงดังคำรามสนั่นออกมาจากใต้พื้นดินราวกับไม่เคยมีมาก่อนชั่วขณะนี้เหตุการณ์ตื่นตะลึงก็อุบัติขึ้น พื้นที่ล้อมรอบค่ายกลถูกขุดออกมาจากพื้นด้วยพลังล่องหนและยกลอยขึ้นเข้าไปในอากาศ คลื่นฝุ่นผงตลักคลุ้งไปทั่วจนพื้นที่เต็มไปด้วยคราบฝุ่นควัน เมื่อตอนที่ฝุ่นผงดูเหมือนสงบลงแล้วจะเห็นได้ว่าดินแดนกว้างห้าลี้ถูกลอยขึ้นจากพื้นไปหลายฟุต และเกิดฝุ่นดินจำนวนมากตกลงมา แอ่งหลุมขนาดยักษ์พลันปรากฏบนพื้น ก่อนหน้านี้หวังหลินควบคุมขวานให้ขุดลงไปใต้พื้นที่รัศมีห้าลี้แห่งนี้ ซึ่งทำให้เขายกดินแดนนี้ลอยขึ้นกลางอากาศด้วยวิชาเซียน คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านทั้งหมดต่างหวาดกลัว พวกเขาไม่เคยเห็นบางสิ่งเช่นนี้มาก่อนในชีวิตและมันเหนือจินตนาการไปไกล ร่างชายชุดเทาอ่อนยวบและหล่นลงพื้นใบหน้าซีดขาวและแววตาหวาดกลัวกลับมาอีกครั้ง เขาเป็นคนบ้าคนต่างถิ่นทั้งหมดเป็นคนบ้าเขาเขาขุดพื้นที่ที่ค่ายกระปกป้องออกไปจากพื้นดิน ร่างชายชราชุดขาวกำลังสั่นเขาไม่เคยคิดว่าคนต่างถิ่นคนนี้จะคิดได้แบบนี้ สายตาเย็นชาในตัวหวังหลินรุนแรงเขาไม่ได้ทำลายค่ายกลอย่างเร่งรีบแต่เขาสามารถหล่อหลอมมันได้ หวังหลินยกดินแดนขึ้นด้วยฝ่ามือก่อนจะส่งเสียงคำรามและโยนมันขึ้นไปกลางอากาศ ดินแดนที่กำลังลอยตัวพลันเหินสูงขึ้นด้วยความรวดเร็ว คลื่นเสียงร้องด้วยความหวาดกลัวดังกึกก้องขึ้นอีก หวังหลินเคลื่อนร่างราวกับสายฟ้าและปรากฏตัวใต้พื้นดิน เขายกดินแดนรัศมีห้าลี้ขึ้นไปราวกับยักษ์ย้ายและเริ่มเดินตรงไป หากใครก็ตามอยู่แถวนี้พวกเขาจะเห็นฉากเหตุการณ์อันลึกลับที่จะไม่มีวันลืมเลือนไปตลอดชีวิต พวกเขาจะเห็นชายหนุ่มชุดขาวกำลังถือดินแดนรัศมีห้าลี้เดินออกไปอย่างรวดเร็ว เขาใช้ความเร็วมากมายหลังผ่านไปหลายชั่วโมงพลันเห็นหุบเขาจากระยะสายตา ผู้คนของหุบเขาออกมาอย่างรวดเร็วโดยมีโอหยางหัวนำทางเพื่อคำนับหวังหลิน ทว่าพวกเขาทั้งหมดตื่นตกใจจนอ้าปากค้างเมื่อเห็นพื้นที่ที่หวังหลินถือและมีแสงสีเขียวของค่ายกลล้อมรอบมัน ตอนที่ห้าร้อยสามสิบแปดความลังเล นอกหุบเขาหวังหลินยกแขนขวาขึ้นและพื้นดินยักย้ายก็ลอยขึ้นสู่อากาศ หวังหลินด้านนอกหุบเขาด้วยสายตาเย็นชาสุดขั้วเขาพ่นธงวิญญาณล้านดวงออกมา ฟืนธงสามสิบฟุตพริ้วกลางอากาศขณะที่เสียงร้องโหยหวนดังออกมาจากข้างใน แม้ธงวิญญาณล้านดวงจะไม่มีวิญญาณถึงล้านมันก็ยังเป็นสมบัติหลักชิ้นสำคัญของสำนักหลอมวิญญาณ เพราะว่าทุกคนในหุบเขาฝึกฝนวิชาหลอมวิญญาณ ดังนั้นเมื่อทุกคนเห็นธงวิญญาณล้านดวงจึงเกิดแรงกระตุ้นให้เทิดทูน หวังหลินคว้าธงและโบกหนึ่งครั้งวิญญาณหลักที่เหลืออยู่หกดวงลอยออกมารวมถึงเจ้ากิเลน พวกมันปรากฏขึ้นล้อมรอบพื้นดินรัศมีห้าลี้ในทันที ขณะเดียวกันหวังหลินก็พ่นโลหิตใส่ธงวิญญาณผืนธงขยายออกทันทีและโอบล้อมพื้นดินห้าลี้อย่างรวดเร็ว หลอมรวมหวังหลินเปลี่ยนสายตาเยือกเย็น วิญญาณหลักทั้งหกดวงพลันสายตาเปล่งแสงชั่วร้ายและทั้งหมดพ่นดวงไฟสีม่วงออกมา ไม่นานนักพื้นดินที่ลอยอยู่ก็ครอบคลุมด้วยเพลิงสีม่วง เพลิงเหล่านี้คือตัวตนของวิญญาณหลักทั้งหกที่ทำให้พวกมันทรงพลังขณะที่เพลิงกำลังลุกไหม้ เกิดเสียงซี่ๆและดังป๊อกออกมาจากดินแดนนั้น เสียงร้องไห้ปนหวาดกลัวผสมกันในเปลวเพลิงหลังผ่านไปเวลาครึ่งก้านธูป ดินแดนจึงเหลือเพียงครึ่งหนึ่งซึ่งที่เหลืออยู่เป็นสีแดงล้วน ทว่าด้วยการปกป้องของแสงสีเขียวเปลวเพลิงไม่สามารถหลอมทุกอย่างที่อยู่ข้างในได้อย่างสมบูรณ์ แสงสีเขียวกระพริบต่อต้านการรุกรานของเปลวเพลิงอย่างรุนแรงและต่อต้านกันจนขีดสุด หวังหลินมองหนึ่งครายืนขึ้นและกลับเข้าสู่หุบเขา เมื่อเจ้าอยากหดหัวอยู่ในกระดองข้าแค่เพียงใช้เวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนหลอมค่ายกลให้สมบูรณ์ จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ภายใต้การควบคุมของข้า โลหิตผู้คนในหุบเขากำลังเดือดเมื่อเห็นฉากเหตุการณ์นอกหุบเขาทั้งหมดกำลังพูดคุยเรื่องนี้กัน ความเคารพต่อหวังหลินเพิ่มพูนจนขีดสุดและแม้แต่เด็กในหมู่บ้านก็คิดว่าหวังหลินเป็นเทพ หลังจากทิ้งค่ายกลเอาไว้หวังหลินสั่งการโอหยางหัวให้ส่งชือซานไปที่ส่วนลึกของหุบเขา โอหยางหัวทำตามคำสั่งของหวังหลินเสมอโดยไม่มีคำถาม หลังจากพาชือซานไปให้หวังหลินแล้วเขาก็จากไปอย่างนอบน้อม ใบหน้าชือซานยังคงมีสีขึ้นมาเล็กน้อยแต่เขายังไม่รู้สึกตัวง่ายมากที่จะช่วยชือซานแต่ถึงเขาช่วยไป ชือซานยังคงไร้ประโยชน์ในสถานที่แห่งนี้คนไร้ประโยชน์ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ ร่างชือซานเส้นชีพจรทั้งหมดแตกเสียหาย ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถดูดซาบพลังปราณปีศาจได้เลย การทำให้เขาไม่เหมาะกับการฝึกฝนมีหลายวิธีที่หวังหลินรู้จัก ชือซานไม่สามารถบ่มเพาะได้เว้นแต่ว่าเส้นชีพจรในร่างกายจะฟื้นฟูขึ้นมา ทว่าหวังหลินไม่สามารถทำได้มีเพียงเหล่าเม็ดยาฝืนลิขิตสวรรค์ที่สามารถให้ผลลัพธ์ได้แบบนั้น หลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะสายตาหวังหลินสว่างขึ้น มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ชือซานสามารถฝึกฝนได้ท่ามกลางวิธีที่หวังหลินรู้จัก ทว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและหวังหลินเริ่มลังเลเล็กน้อยยากนักที่หวังหลินจะเกิดอาการแบบนี้ ร่างกายของเซียนเหมือนทะเลและเส้นชีพจรเหมือนสายน้ำนับพันสายร่างกายเองคือโลกของตนเอง เมื่อผู้หนึ่งเริ่มรับรู้จากภายในร่างและเขาจึงให้ร่างกายเพื่อค้นหาเต๋า ผิวหนังและเลือดเนื้อของเทพโบราณคือท้องฟ้ากระดูกคือแผ่นดิน วิญญาณนกลืนกินพลังปราณของฟ้าดินเพื่อปรับแต่งร่างกาย เขาใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายเพื่อทำลายจิตใจแห่งเต๋าทั้งหมด และใช้วิญญาณตนเองเพื่อวาดเต๋าของตนในสวรรค์ หวังหลิงครุ่นคิดหากเขาสอนวิธีฝึกของเทพโบราณให้กับชือซาน มันควรสามารถเปลี่ยนชือซานจากคนไร้ค่าให้กลายเป็นคนแข็งแกร่งโดยสมบูรณ์ ทว่าเรื่องนี้ไม่ได้รับการยืนยันตราบใดที่ร่างชือซานไม่ดีพอเท่าร่างหลักของหวังหลิน เขาอาจจะไม่สามารถฝึกฝนให้สำเร็จได้หากเขาล้มเหลวในการฝึกฝนวิธีของเทพโบราณ เขาจะตายเพราะร่างกายดูดซับพลังปราณปีศาจจำนวนมากอย่างบ้าคลั่ง อีกทั้งเทพโบราณกลืนกินพลังปราณและพลังปราณสวรรค์ หวังหลินไม่มั่นใจว่ามันสามารถกลืนกินพลังปราณปีศาจได้หรือไม่ เมื่อครุ่นคิดหวังหลินส่ายศีรษะและไม่คิดเรื่องนี้อีกพลังปราณสวรรค์ในร่างกายเขาเลือนหายไป และผลึกปีศาจปลดปล่อยพลังปราณปีศาจออกมา ชั่วขณะนั้นเขากลับมาสู่สภาวะที่ปลดปล่อยกลิ่นอายปีศาจแล้ว หวังหลินเคลื่อนนิ้วราวกับสายฟ้าและกดลงบนหน้าผากฉือซาน พลังปราณปีศาจเข้าไปในร่างฉือซานและเปลี่ยนเป็นจุดแสงสีทอง หวังหลินยกแขนขึ้นและหลับตาฝึกฝน เวลาครึ่งก้านธูปต่อมาฉือซานค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆเขามองท้องฟ้าเหนือหุบเขาและเงียบงัน หลังผ่านไปนานพลันลุกขึ้นและคุกเข่าต่อหน้าหวังหลินด้วยใบหน้าเจ็บปวด ความเจ็บปวดนี้ไม่ได้มาจากร่างกายแต่มาจากจิตใจ ชั่วขณะที่ตื่นขึ้นมาเขาเข้าใจได้ทันทีว่าไม่มีร่องรอยพลังปราณในร่างตนเอง ตอนนี้เขาอ่อนแอมากกว่าตอนที่เริ่มฝึกฝนเสียอีก หวังหลินยังไม่ลืมตาขึ้นฉือซานคุกเข่าอยู่เป็นเวลานานก่อนจะโขกศีรษะสามครั้ง จากนั้นจากไปโดยไม่หันศีรษะกลับมา จนเมื่อเขาจากไปหวังหลินจึงลืมตาและถอนหายใจท่ามกลางคนทั้งหมดนี้ฉือซานถือว่ามีพรสวรรค์ที่สุด และเขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องธงวิญญาณอย่างยิ่ง หากไม่ใช่เรื่องนี้เขาคงประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอนาคต ฉือซานกลับบ้านตนเองเขาคือหนึ่งในจำนวนน้อยในหุบเขาที่ไม่มีภรรยาและลูกหลาน ดังนั้นจึงอาศัยอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวไม่มีกลิ่นอายใดของเด็กหนุ่มบนตัวเขา มีเพียงกลิ่นอายของชายชราที่เข้าสู่วันสุดท้ายของชีวิต หลังเวลาผ่านไปนานเขานั่งสมาธิในท่านั่งดอกบัวและพยายามฝึกฝนวิชาหลอมวิญญาณ ทว่าทุกครั้งที่เขาพยายามจะเกิดคลื่นความเจ็บปวดออกมาจากร่างกาย ความเจ็บปวดแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถทนไหว อย่างไรก็ตามเขาอดทนกับมัน เมื่อไหร่ที่ล้มเหลวเขาจะพยายามอีกครั้งและดำเนินต่อไปจนต้านรับกับความเจ็บปวดที่ไม่อาจจินตนาการได้ หลังพยายามฝึกฝนไปหลายครั้งร่างกายชุ่มไปด้วยเหงื่อไคล โลหิตบนร่างกายทั้งหมดปูดโปนออกมาจากความเจ็บปวดและสายตาของเขาเผยความสิ้นหวังเล็กๆข้าจะไม่ยอมแพ้ เขาสูดหายใจลึกและดำเนินการฝึกฝนพร้อมกับทนรับความเจ็บปวด คราวนี้ขณะที่เขาดูดซาบพลังปราณปีศาจ เขารู้สึกว่าร่างกายกำลังกระแทกกับภูเขายักย้ายทำให้กระอักโลหิตออกมา พื้นดินกว้างห้าลี้นอกหุบเขายังคงถูกเพลิงหล่อหลอมและแสงสีเขียวที่กำลังปกป้องกำลังหมองลงช้าๆข้างในพื้นที่กว้างห้าลี้ทุกคนเต็มไปด้วยความสิ้นหวังพร้อมกับเหงาแห่งความตายเขาลางเหนือหัว พวกเขามองเพลิงข้างนอกที่กำลังมีขนาดใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นมันกำลังเผาความหวังพวกเขาในใจ สายชราชุดเทาหลับตาด้วยความสิ้นหวังเขาลืมตาขึ้นทอประกาย พลันหันมามองชายชราชุดขาวที่กำลังหวาดกลัวและเอ่ยออกมา นี่คือภัยพิบัติที่เจ้านำมาด้วยตัวเองและเจ้าลากมันลงกับเผ่าด้วยตัวเจ้า ชายชราชุดขาวร่างกายสั่นเทาและนิ่งเงียบ คนต่างถิ่นคนนั้นไม่ใช่คนที่เราสามารถต่อกรได้หากเจ้าดื้อดึงต่อไป เมื่อค่ายกลถูกทำลายมันจะไม่ใช่แค่เจ้าและข้าเท่านั้นทั้งเผ่าจะถูกเผาให้ตายด้วยเปลวเพลิง สำหรับสมาชิกเผ่าคนหนึ่งเจ้าจะนั่งดูทั้งเผ่าตายต่อหน้าต่อตาเจ้าได้อย่างไร ชายชราชุดขาวเอ่ยอย่างเจ็บปวดเจ้าหมายถึง ชายชราชุดเทาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดเจ้าทำผิดพลาด ดังนั้นเจ้าต้องรับผิดชอบการกระทำนี่เป็นหนทางเดียวเพื่อให้เผ่าของเราอยู่รอดอย่ากังวลเลยเมื่อเจ้าตายข้าจะคิดหาทางล้างแค้นให้เจ้าแน่นอน รวมไปถึงเมื่อเราเป็นอิสระข้าจะไปเมืองปีศาจโบราณและรายงานเรื่องนี้ต่อแม่ทัพปีกซ้ายทันที ข้าเชื่อว่าท่านแม่ทัพจะสนใจแน่ ชายชราชุดขาวนิ่งเงียบเป็นเวลานานเขามองไปรอบๆด้วยท่าทางซับซ้อนและสายตาตกลงสมาชิกเผ่าคนอื่นๆเมื่อเห็นความหวาดกลัวบนใบหน้าแต่ละคนเขาสูดหายใจลึกและลอยสู่ขอบของค่ายกล สารท้าทายส่งมาจากข้าหากเจ้ากล้าก็จงมาสู้กับข้า หลังจากนั้นไม่ว่าข้าจะแพ้หรือชนะก็อย่าลากคนไม่เกี่ยวข้องเข้ามาด้วย เสียงของชายชราชุดขาวถูกส่งผ่านค่ายกลไปถึงข้างนอกและตรงไปที่หุบเขา หวังหลินลืมตาขึ้นและร่างกายพริ้วไหวเขาเลือนหายไปและปรากฏตัวอีกครั้งข้างนอกหุบเขา เมื่อเขามองพื้นที่รัศมีห้าลี้ด้วยสายตาเยือกเย็นเขาเห็นชายชราชุดขาวคนนั้น หวังหลินโบกแขนขวาและวิญญาณหลักหกดวงหยุดพ่นเปลวเพลิงพร้อมกับหมุนเป็นวงกลมรอบตัวหวังหลิน เมื่อไร้เพลิงคุกคามชายชราชุดขาวกัดฟันแน่นและเดินออกไป เขามือขึ้นและปราณปีศาจสองสายเริ่มหมุนวนระหว่างนิ้วพร้อมกับพูดกับหวังหลินมาต่อสู้กัน เจ้าไม่มีคุณสมบัติจะทำเช่นนั้นฝ่ามือหวังหลินยื่นออกไปทำให้สีหน้าชายชราชุดขาวเปลี่ยนทันที พลังปราณปีศาจสองสายที่หมุนรอบนิ้วมือเขาพลันแตกดับ ในเวลาเดียวกันร่างชายชราลอยเข้าหาหวังหลินอย่างไร้การควบคุม แทบในวินาทีต่อมาหวังหลินจับคอชายชราเอาไว้ได้แล้ว เมื่อชายชุดขาวกำลังดิ้นรนสายตาหวังหลินก็เย็นชาขึ้นและใช้พลังจำนวนมากบังคับ เกิดเสียงแตกร้าวดวงตาชายชราปูดโปนและตายทันที พลังปราณสวรรค์ของหวังหลินพุ่งเข้าไปในร่างชายชราเพื่อกักขังดวงวิญญาณ จากนั้นวิญญาณของเขาถูกผนึกไว้ข้างในธงวิญญาณล้านดวงกลายเป็นเสี้ยววิญญาณธรรมดา หลังกระทำสิ่งนี้เขาโยนร่างชายชราไว้ด้านหลัง หนึ่งในวิญญาณหลักพ่นเปลวเพลิงเผาร่างกายเขาให้เป็นเถ้าถ่านในทันที หวังหลินยื่นมือออกไปและพื้นดินรัศมีห้าลี้เคลื่อนไปเข้าสู่ข้างๆหุบเขาจนเกิดฝุ่นคละคลุ้ง ปิดค่ายกลหวังหลินมองไปที่ดินแดนกว้างห้าลี้ที่ถูกหล่อหลอมจนเกือบจะพังทลายแล้ว ร่างชายชราชุดเทาสั่นสะท้านเขาไม่คิดว่าหวังหลินจะสังหารอีกฝ่ายได้ง่ายๆระดับบ่มเพาะแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดไว้ก่อนหน้านี้หลายเท่า เขาโยนความคิดล้างแค้นออกทันทีและไม่กล้าทำให้คนแข็งแกร่งเช่นนี้โกรธอีก ตอนนี้ไม่ว่าเขาจะปิดค่ายกลหรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เขาถอนหายใจพลันวาดสัญลักษณ์ด้วยฝ่ามือสัญลักษณ์นี้ทำให้การป้องกันของค่ายกลหายไป โอหยางหัวเพิ่มสมาชิกของเผ่าหลังจากทิ้งคำพูดไว้หวังหลินหายตัวเข้าไปในส่วนลึกของหุบเขา